สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการแต่งกาพย์ยานี 11 ครั้งที่ 2 กันนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ นักเรียนสามารถแต่งกาพย์ยานี 11 ได้อย่างน้อย 2 บทนะคะ ค่ะทีนี้นักเรียนลองอ่านบทร้อยกรอง บทร้อยกรองบทที่ 2 นะคะ บทร้อยกรองตัวอย่างที่ 2 แม่ไก่ไปในนา ไปหาหญ้าทำบ้านตัว พอดีเจอแม่วัว ไก่สองตัวก็ดีใจ แม่วัวก็ใจดีหญ้าที่มีเราจะให้ ทำบ้านให้พอใจ วัวช่วยไก่ เราช่วยกัน ตรงนี้เป็นบทร้อยกรองประเภทกาพย์ยานี 11 ซึ่งมี 2 บทนะคะ บทแรกก็คือบทที่อยู่ข้างบน 4 วรรคนะคะ แม่ไก่ไปในนาไปหาหญ้าทำบ้านตัว พอดีเจอแม่วัวไก่สองตัวก็ดีใจ ถึงตรงนี้เรียกว่าบทที่ 1 นะคะ ทีนี้เรามาสังเกตคำคล้องจองกันตามผังบังคับของกาพย์ยานี 11 นะคะ ก็คือคำสุดท้ายของวรรคแรกนะคะวรรคที่ 1 คือคำว่านาไปคล้องจองกับคำว่าหญ้านะคะ ซึ่งเป็นคำที่ 3 ของวรรคที่ 2 ต่อไปคำสุดท้ายของบาทแรกนะคะ คือคำว่าตัว คำว่าตัวไปคล้องจองกับคำว่าวัว ซึ่งเป็นวรรคที่ 3 นะคะ และคำว่าวัวยังไปสัมผัสคล้องจองกับคำว่าตัวนะคะ แต่ว่าผังกาพย์ยานี 11 นั้นคำว่าวัวกับคำว่าตัวไม่ได้มีการบังคับให้คล้องจองกัน แต่ ถ้านักเรียนจะแต่งให้สัมผัสคล้องจองกันก็ได้นะคะ ไม่ผิด และจะทำให้บทร้อยกรองมีความสละสลวยขึ้นนะคะ วรรคสุดท้ายนะคะ ไก่สองตัวก็ดีใจ คำสุดท้ายลงท้ายด้วยสระไอนะคะ ซึ่งสระไอจะต้องไปสัมผัสคล้องจองกับคำในบทที่ 2 นะคะทีนี้นักเรียนมาดูคำในบทที่ 2 นะคะ แม่วัวก็ใจดีหญ้าที่มีเราจะให้ ทำบ้านให้พอใจ วัวช่วยไก่เราช่วยกัน นะคะ คำว่าดีนะคะคำคล้องจอง ในบทที่ 2 นะคะคำว่าดีไปคล้องจองกับคำว่ามี ต่อไป คำว่ากหลังนะคะคำว่าให้นะคะ ให้สัมผัสคล้องจองกับใจที่อยู่ข้างบนนะคะ คำว่าใจคือคำสุดท้ายของที่หนึ่งจะไปสัมผัสคล้องจองกับคำว่าให้ ซึ่งเป็นคำสุดท้ายของบทต่อไปในวรรคที่2นะคะ และคำว่าให้ยังมาสัมผัสคล้องจองกับ วรรคที่3ก็คือทำบ้านให้พอใจนะคะให้สัมผัสคล้องจองกับใจ วัวช่วยไก่รักกันใจมาสัมผัสคล้องจองกับคำว่าไก่อีกนะคะ ค่ะอันนี้เป็นผังกาพย์ยานี11นะคะก่อนที่เราจะไปแต่งกาพย์ยานี11กันนะคะเรามาทบทวน ผังของกาพย์ยานี11กันก่อน กาพย์ยานี11วรรคหน้ามี5คำวรรคหลังมี6คำนะคะ วรรคหน้าคำสุดท้ายของวรรคหน้า จะไปสัมผัสคล้องจองกับ คำที่3ของวรรคที่2คำสุดท้ายของวรรคที่2ไปสัมผัสคล้องจองกับคำสุดท้ายของวรรคที่3ส่วนวรรคที่3กับวรรคที่4นั้นจะไม่ได้บังคับให้มีการสัมผัสคล้องจองกันนะคะ ข้างบนเป็นบทที่1นะคะบทที่1มี4วรรค ต่อไปบทที่2นะคะบทที่2การสัมผัสคล้องจองก็เหมือนกับบทที่1แต่ว่า คำสุดท้ายของบทที่1จะไปสัมผัสคล้องจองกับ คำสุดท้ายในบทที่2วรรคที่2นะคะนักเรียนเห็นจุดสีน้ำเงินไหมคะ จุดสีน้ำเงินนั้นก็คือคำสัมผัสคล้องจองระหว่างบทนะคะ กาพย์ยานี11นั้นก็จะคล้ายๆ กลอนหรือบทประพันธ์อื่นๆนะคะก็คือคำสุดท้ายของแต่ละบทนั้นก็จะไปคล้องจองกับบทต่อๆไปนั่นเองนะคะ ตัวอย่างการสัมผัสคล้องจองใน กาพย์ยานี11นะคะนักเรียนอ่านก่อนนะคะปอปลานั้นหายากต้องลำบากออกเรือไป ขนส่งจากแดนไกลใช้น้ำแข็งเปลืองน้ำมัน แช่เย็นก็เสียไฟหุงต้มไซแก๊สทั้งนั้นพลังงานต้องหมดกันโอ้ลูกหลานจำจงดี อันนี้เป็นตัวอย่างของกาพย์ยานี11ง่ายๆจำนวน2บทด้วยกันนะคะ สังเกตคำคล้องจองนะคะ คำว่ายากในวงกลมสีฟ้าไปคล้องจองกับคำว่าลำบากนะคะ ต่อไปคำว่าไป วงกลมสีเหลืองไปสัมผัสคล้องจองกับคำว่าไกลในวงกลมสีเหลืองนะคะ ต่อไปคำสุดท้ายของบทที่1คือคำว่าน้ำมัน นะคะ น้ำมันจะเป็นสระอะแม่กลนะคะ จะไปสัมผัสคล้องจองกับ คำว่านั้นนะคะ ทีนี้ครูจะอ่านบทที่2นะคะ แช่เย็นก็เสียไฟ หุงต้มไซแก๊สทั้งนั้น คำว่าไฟสีเขียวนะคะ คล้องจองกับคำว่าไซวงกลมสีเขียว นะคะ คำว่าน้ำมัน คล้องจองกับคำว่าทั้งนั้นนะคะ ต่อไปคำว่าทั้งนั้นมาคล้องจองกับ คำว่ากันนะคะ พลังงานต้องหมดกัน โอ้ลูกหลานจำจงดี อันนี้คือตัวอย่างการสัมผัสคล้องจองของกาพย์ยานี 11 2 บทนะคะ ต่อไปนี้เราจะมาฝึกคิดกันนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำที่กำหนดไปเติมในกาพย์ยานี 11 นะคะ นักเรียนดูคำที่กำหนดคือคำว่าพรรณราย และคำว่าเรือต้นนะคะ กาพย์ยานี 11 ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของกาพย์เห่เรือ ซึ่งนักเรียนจะได้เรียนในหนังสือวรรณคดีลำนำใช่ไหมคะ อ่านก่อนนะคะ พระเสด็จโดยแดนชน ทรงจุดจุดจุด งามเฉิดฉาย กิ่งแก้วแพร้ว จุดจุดจุด พรายอ่อนหยับ จับงามงอน นักเรียนคิดว่า คำว่าพรรณรายเอาไปเติมตรงไหนคะ คำว่าเรือต้น ไปเติมตรงไหนคะ ลองคิดดูก่อนนะคะ เฉลยคำตอบค่ะ พระเสด็จโดยแดนชน ทรงเรือต้นงามเฉิดฉาย กิ่งแก้วแพร้วพรรณราย พายอ่อนหยับ จับงามงอน ค่ะ แบบฝึกต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำที่กำหนดไปเติมในกาพย์ยานี 11 ข้างล่างนะคะ ตอนแรกเราต้องอ่านก่อนว่าเขากำหนดคำว่าอะไรมาให้บ้าง คำว่าใจ ดอกไม้ กว้าง กำหนด3คำนี้มานะคะ ให้นักเรียนเอาไปเติม กาพย์ยานี 11 ข้างล่างนะคะ ตื่นนอนตอนฟ้าสาง ท้องฟ้า ดูสดใส มองฟ้าเพลิดเพลิน มวล ก็งดงาม นักเรียนลองคิดนะคะว่าเอาคำไหนมาเติมในแต่ละช่อง เฉลยคำตอบค่ะ นักเรียนอ่านพร้อมกันเลยนะคะ ตื่นนอนตอนฟ้าสาง ท้องฟ้ากว้าง ดูสดใส มองฟ้าเพลิดเพลินใจ มวลดอกไม้ก็งดงาม ค่ะ แบบฝึกต่อไปนะคะ อันนี้จะยากขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำที่กำหนดไปเติมในกาพย์ยานี 11 นะคะ ตอนนี้มีคำที่จะต้องไปเอาไปเติมอยู่ 4 คำนะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง มลพิษ ทรัพยากร ทำลาย ป่าไม้ นะคะ ทีนี้นักเรียนลองดูนะคะ อะไรเอ่ย ช่วยชีวิต ลด คลายโลกร้อน โปรดรัก อันล้ำค่า อย่า นักเรียนลองคิดนะคะว่าจะเอาคำไหนไปเติมช่องว่าง ให้มันสละสลวย มีความหมาย แล้วก็ถูกต้องตามฉันทลักษณ์ของกาพย์ยานี 11 นักเรียนคิดทันไหมคะ มาดูเฉลยคำตอบกันค่ะ ป่าไม้ช่วยชีวิต ลดมลพิษ คลายโลกร้อน โปรดรักทรัพยากร อันล้ำค่า อย่าทำลาย ทีนี้ให้นักเรียนเลือกข้อความที่กำหนดนะคะ ไปเติมในกาพย์ยานี 11 มีข้อความ2ข้อความนะคะ มีวิชาประดับตน ชอบอ่านเขียนเพียรศึกษา นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ ว่าเราจะเอาข้อความนั้นไปเติมตรงไหน เด็กๆที่รักเรียน จุดจุดจุด จุดจุดจุด ชีวิตจะก้าวหน้า จุดจุดจุด จุดจุดจุด มาดูเฉลยคำตอบกันค่ะ นักเรียนอ่านพร้อมกันนะคะ เด็กๆที่รักเรียนชอบอ่านเขียนเพียรศึกษา ชีวิตจะก้าวหน้า มีวิชาประดับตน ใครตอบถูกเก่งมากเลยค่ะ ทีนี้นักเรียนลองฝึกคิดอีกนะคะ เลือกข้อความเอาไปเติมในช่องว่างนะคะ ให้ถูกต้องตามรูปแบบฉันทลักษณ์ของกาพย์ยานี 11 นะคะ ข้อความที่กำหนดให้ไม่ผันแปรแม้ลูกผิด รักท่านกันสักนิด นักเรียนลองคิดนะคะ ค่ะ นักเรียนคิดทันไหมคะ ทีนี้เรามาดูเฉลยคำตอบกันนะคะ นักเรียนอ่านพร้อมกันเลยค่ะ พ่อแม่คือรักแท้ไม่ผันแปรแม้ลูกผิด รักท่านกันสักนิด จงหัดคิดกตัญญู เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน นักเรียนพอจะแต่งกาพย์ยานี 11 ได้หรือยังคะ ถ้ายังแต่งไม่ได้ นักเรียนก็กลับไปทบทวนใหม่ได้นะคะ ทบทวนบ่อยๆ แล้วก็จะเกิดความเข้าใจแล้วก็จะทำแบบฝึกกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ